โย่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวกิลสไมลี่และท่านที่ผ่านเข้ามา วันนี้เจนก็จะมาทำไกด์ลงดันสามคนจากประสบการณ์ที่ได้ทดลองลงแบบมั่วกันมาเมื่อวาน ก็ตีสองอยู่ที่ประมาณชั้นสิบแปดไปกันไม่รอด <laughs> น็อกกันก่อน วันนี้ก็จะมาพูดถึงชั้นที่หนึ่งถึงสิบละกันที่พอผ่านเข้ามาก็คือในทิศต่อไปเนี่ยถ้าเราแค่ผ่านชั้นที่หนึ่งถึงสิบทิศหน้าเราก็ไม่ต้องลงชั้นที่หนึ่งถึงสิบอีก เอาล่ะ แล้วก็ไปดูกันคร่าวๆกันว่าในดันสามคนเนี่ยมันจะเจอกับห้องอะไรบ้าง แล้วเราจะต้องผ่านไปยังไง ห้องรูปหลับเนี่ยคือห้องสวิตช์อาชีพครับผม ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาสวิตช์อาชีพกันได้ที่ห้องนี้ หรือในกรณีที่มีไปวาร์ปแล้วกดใช้วาร์ปเพื่อหนีมา ก็จะกลับมาที่ห้องนี้ หรือไม่ก็ไปที่ห้อง save ครับ ห้อง save คือห้องที่สำคัญมาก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 เพื่อนๆจะต้องให้หัวตี้กด save ไว้ทุกครั้ง save รัวๆ save ย้ำๆ save ให้มั่นใจว่า save แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะลืม save หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องคุยสื่อสารกันให้ดีว่า save ยัง แล้วก่อนที่จะไปห้องถัดไปเนี่ยก็ควรจะรอเพื่อนกันสักนิดนึง เพราะเวลาขึ้นไปแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีการโหลดที่ค่อนข้างจะนาน เพราะฉะนั้นอย่าลืมถามเพื่อนกันให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวกันที่ห้องนี้ให้เรียบร้อยก่อน ห้องบอส ห้องนี้ก็แล้วแต่ปุญแต่กรรมนะคะว่าจะเจอบอสที่ยากหรือว่าบอสที่ง่าย ถ้าเจอบอสที่ง่ายก็สบาย เจอบอสที่ยากก็แล้วแต่ปุญแต่กรรมนะครับ ถ้าหากว่ามีไปวาร์ปเจอสปาชายสู้ไม่ไหวก็กดไปเถอะครับ ไม่ต้องเสียเวลา ถ้าเราผ่านด่านบอสก็จะได้กุญแจครับ ที่ห้องลูกศรนี่ขอเรียกว่าห้องบันไดแล้วกัน ก็จะสามารถไปชั้นต่อไปได้เมื่อเก็บกุญแจครบสามอัน ห้องมอนเป็นอีกห้องที่ได้กุญแจครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันก็ค่อนข้างจะเยอะ บางทีก็ยากกว่าตีบอสซะอีก แนะนำว่าให้วิ่งตีวิ่งตี ห้องกับดักก็จะเจอกับดักแบบต่างๆ อย่างเช่นกับดักที่เป็นกงจักรก็ให้เรายืนอยู่เฉยๆ หรือหลบกงจักรอยู่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีก็จะสำเร็จ ห้องที่มีวงสีเขียวให้รีบวิ่งข้ามฝั่งไปให้ไวที่สุด โดยให้วิ่งผ่านเข้าไปในวงจะช่วยเพิ่มเลือด ตัวอย่างในคลิปคือไม่ผ่าน เพราะว่าไม่ได้วิ่งข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง และห้องสุดท้ายคือห้องซื้อไอเทม ในห้องนี้ก็จะสุ่มไอเทมต่างๆที่เอาไว้ใช้ในดันนี้ขาย ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอกับไปวาร์ปหรือว่าไอเทมที่ช่วยเพิ่ม damage ในกรณีที่ตายยกตี้ หัวตี้สามารถกดโหลดเข้า save ที่เรา save ไว้ณชั้นล่าสุดได้ หรือชั้นก่อนหน้าก็ได้ โดยจะมีไอเทมและของตามล่าสุดที่เรา save ไว้ ในกรณีที่เพื่อนตาย ถ้าเป็นชั้นแบบใกล้บนๆชั้นเก้าอย่างเงี้ย ก็ให้ลองลุยไปจนถึงจบชั้นสิบ ก็จะได้อัตราการรีค่าชุบชีวิตก็คือจากสิบก็จะเหลือศูนย์ ก็จะสามารถชุบชีวิตเพื่อนกลับมาลุยต่อได้ ก็อย่าลืมกดเซฟกันด้วยนะ ก็เป็นอันจบแนะนำคร่าวๆของดันสามคนแล้วนะครับ ว่าแต่ละห้องเราจะเจอกับอะไรบ้าง หลักๆก็อยู่ที่ดวง แล้วก็ อยู่ที่การร่วมมือกันของคนในตี้ครับผม ก็ขอให้โชคดีและผ่านไปถึงชั้นสามสิบได้นะคะ